มหาวิหารซากราดาฟามิเลีย สถาปัตยกรรมแห่งความฝันที่ยังไม่สิ้นสุด ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซากราดาฟามิเลียไม่ได้เป็นแค่มหาวิหาร แต่คือประติมากรรมขนาดยักษ์ เริ่มต้นสร้างโดยสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่อันโตนีเกาดี เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง สิ่งที่ทำให้ซากราดาฟามิเลียเป็นที่กล่าวขวัญคือ การก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จแม้จะผ่านมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี การก่อสร้างก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยอาศัยเงินบริจาคและค่าเข้าชม การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยทำให้การก่อสร้างเร็วขึ้นมาก และคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการเสียชีวิตของเกาดี ซากราดาฟามิเลียจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทน ความเพียรพยายาม และวิสัยทัศน์ที่ไม่ยอมแพ้ เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างหลั่งไหลมาชมความงามและความยิ่งใหญ่ของมหาวิหาร ที่ยังคงเติบโตต่อไปในทุกวัน